ตะกร้อ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเกมที่เจ็ดของวันนี้และคู่ที่สิบเก้าของรายการนะครับ
คู่ดับเบิ้ล ระหว่างทีม ซุ้มบ้านวังเสื้อสีส้มน้ำเงินพบกับภูเวียงสปอร์ต
เป็นการพบกันระหว่างทีมซุ้มบ้านวังนะครับ
สีเหลืองน้ำเงิน ผลการเสี่ยงซุ้มบ้านวังให้ได้ส่งก่อน
ผู้หลังการเบอร์สิบห้านะครับจับคู่กับเจ้าเหนือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนจากท่าขอนยางนะครับ
นักกีฬาลงสนามครับ
ฝั่งนู้นเป็นทางทีมภูเวียงสปอร์ตแชมป์เก่าครับเจ้ายิมภูเวียง
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
นะครับ
เริ่ม
จับคู่กับทางเจ้าแต้มครับ
ศูนย์ ศูนย์
ไปครับเจ้ายิมจะเป็นตัวยกนะครับเจ้าแต้มลูกเตะวัวตายครับ หยอดครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
เขาจะไปกดสูตรแล้วนะครับ เกมแรกทั้งคู่ต่างเก็บชัยชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ เกมนี้ได้ใครชนะก็โอกาสสดใสที่จะเข้ารอบต่อไปครับหนึ่งต่อศูนย์เจ้ายิมภูเวียงเสิร์ฟเสียบผู้จับโอ้โห
หนึ่งศูนย์ ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟดีเหลือเกินนะครับ ปูหลังกาดงงเลยนะครับ
สองศูนย์
เห็นปูหลังกาดขยับนิดนึงครับเจ้ายิมภูเวียงแทกไปเลยนะครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม หนึ่งสอง
แต้มหนึ่งต่อสองครับปูหลังกาดเสิร์ฟไปเจ้าแต้มเปิดหัวเจ้ายิมยกมาเจ้าแต้มลูกเตะวัวตายแน่นอนครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ถ้าให้เจ้าแต้มเตะบอกเลยครับตะกร้อวันเดียว อ่อนยวบนะครับ ไม่รู้ไปโกรธใครมานะครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับภูเวียงสปอร์ตเจ้ายิมเสิร์ฟยกหลังเจ้าเหนือออกครับลูกนี้
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
แต้มสองต่อ สามครับ
สองสาม
แต้มเปิดเจ้ายิมภูเวียงยกขวาเจ้าแต้มเตะครับโอ้โหติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
แต้มสี่ต่อสองภูเวียงสปอร์ตขยับห่างไปสองแต้มครับ และได้เสิร์ฟด้วยครับถ้าเป็นเจ้ายิมภูเวียงเสิร์ฟเนี่ยลูกเสิร์ฟค่อนข้างที่จะมีมิติหลากหลายครับ
สี่สอง
ภูเวียงเสิร์ฟโอ้ยทันครับโอ้ย
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ดีเฉยครับ เมื่อกี้เสิร์ฟเข้าช่องกลางนี่คือกักกันแล้วนะครับคู่พ่อลูกครับ
สามสี่
สามต่อสี่ครับ เจ้ายิมตักหลังเท้ายกไปเจ้าแต้มเตะครับโอ้ยวันนี้นะครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาอย่างเดียวเลยนะครับ
สี่เท่า
สี่ต่อสี่ครับ ปูลังกาเสือไปเจ้ายิมโอ้
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ตักกล้อออกนะครับ
ห้าสี่
ปล่อยถ้าลงก็ลงเฉยๆครับเจ้ายิมเวียงเสิร์ฟครับ เจ้าเหนือเปิดหัวปูลังกายกไปเจ้าเหนือ หนักๆโอ้ไม่โดนเกี่ยวเจ้ายิมเลยครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เรามาเชียร์เฉพาะกิจครับเชียร์ระดับเยาวชนนะครับ
ห้า เท่า
หน้าซุ้มบ้านวังนะครับปูลังกานะครับเจ้าแต้มเปิดหัวครับ
ขออนุญาตครับ เจีย
เสิร์ฟเสียครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ต้องเช็คเส้นให้ดีนะครับ
หกห้า
หกต่อห้าครับภูเวียงสปอร์ตเสิร์ฟครับ ยิมภูเวียงปูลังกาจับยกไป โยนครับเจ้าแต้มเปิดเจ้ายิมยกระเบิดลงตีหัว
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
หัวก็มาครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้าภูเวียงสปอร์ตเสิร์ฟต่อครับ เอาตัวครับเหนือเปิดเสียปูยกไป โยกไปเจ้าแต้ม ปูลังกายกเหนือ โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวเจ้ายิ้มครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
มารอบนี้ต้องบอกว่าเจ้าเหนือนี่พัฒนาการขึ้นเยอะครับ แต่ค่อนข้างมีความชัวร์นะครับ
หกเจ็ด
อยู่กับตะกร้อนะครับข้าขอนยางเจ้าแต้มเปิดหัวเจ้ายิมยกขวาเจ้าแต้มตีหัวไม่ได้ครับปูลังกายกไปเจ้ายิมเตะโอ้โหเรียบร้อยครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เจ้ายิมภูเวียงยกล้นนะครับ
เจ็ดเท่า
แต้มเจ็ดต่อเจ็ดครับ เจ้าแต้มเปิดหัวเจ้ายิมภูเวียงยกไป เจ้าแต้มเตะโหดๆครับ ว่าเดียวครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
อย่าไปแย่เจ้าแต้มนะครับ ลูกเตะวัวตายควายล้มครับ มาซ้อมทีไรต้องเอาตะกร้ออ่อนๆให้เจ้าแต้มเตะนะครับเอาตะกร้อลูกแข็งเตะวันเดียวครับ พังหมดนะครับ
แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับอาวุธหนักอยู่ที่ฝั่งนั้นครับ เหนือเปิดหัวเจ้าเสียปูยกไปไกล เกี่ยวแน่นอน ยกมาเจ้าแต้ม ตีหัวเกี่ยว เสียปูยก ตายครับอย่างนี้ครับโอ้โห
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เจ้าแต้มทำอย่างนั้นได้ยังไงครับหยอกเด็กน้อยนะครับ ช่างเป็นคนดีเหลือเกินนะครับหยอกเด็กน้อยด้วยนะครับ
แปดเท่า
แต้มแปดต่อแปดครับ เจ้ายิมเปิดหัวยกมาเจ้าแต้มเตะครับโดนเกี่ยวครับ ไม่อยู่นะครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
น่าเสียดายครับ เจ้ายิมภูเวียงเสิร์ฟครับ
เก้าแปด
เก้าต่อแปดครับ เหนือเปิ ด ปูลังกาดยกไป โอ้โหลูกนี้ครับเข้าตัวเกินไปครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ก็ดูแข้งขาของน้องเหนือเลยครับ คุณพ่อยกให้อย่างนั้นก็ มันก็หดหาไม่ทันครับ ความสูงนี่แซงคุณพ่อไปแล้วนะครับ
สิบ แปด
สิบต่อแปดครับทีมภูเวียงเสิร์ฟครับ ไล่ขวามาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้มนักกีฬาหลังเส้นครับ
จุดนี้ได้สองแต้มแล้วนะครับ จุดนี้ครับไล่ขวาจะปูหลังกาได้สองแต้มแล้วนะครับ
เปลี่ยนแดนครับ นักกีฬาพัก
พักในตัวเลยนะครับ อัฒจันทร์และฝั่งสองข้างสี่ข้างสี่ด้านนี่คือผู้คน มาชมกีฬาตะกร้อกันเต็มเลยนะครับ
นักกีฬาลงสนาม ภูเวียงสปอร์ตจะได้ส่งครับ
ภูเวียงสปอร์ตจะได้ส่งลูกเล่นต่อนะครับ
นักกีฬาพร้อม สิบเอ็ด แปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับทีมภูเวียงเสือไปเจ้าเหนือเปิดหัวภูลังกาดยกมาเจ้าเหนือเตะครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับ ลูกยกเข้ามานี่เตะได้ทุกลูกนะครับ ทำให้เหนือบากกว่าแรงจริงๆครับ
เก้า สิบเอ็ด
พลาดน้อยมากๆครับ เจ้าแต้มเปิดหัวเจ้ายิมยกไปเจ้าแต้มความรุนแรงตัดสินปัญหาแน่นอนครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาครับ นั่นคือแนวทางของทางเจ้าแต้มนะครับ
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าครับทีมภูเวียงตัดโอ้โหเสียดายครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
เจ้าปูหลังกาดไม่น่าทันแล้วครับ
สิบสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับโอ้เสิร์ฟมาเจ้ายิมจับยกไปเจ้าแต้ม ระเบิดลงเท่านั้นครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาครับ เจ้ายิมภูเวียง
สิบสาม
เจ้าภูลังกาเปิดขวาไว้อย่างนั้นน่าจะโดนเจ้ายิมภูเวียงเล่นงานนะครับ
สิบ
ไม่ลูกใดก็ลูกเจ้าเหนือลากเองล้น เจ้าแต้ม ตีหัวครับ แล้วเกี่ยวครับเปิดมาแล้วไม่เปิดมาแล้วนึกว่าจะลากเล่นเองนะครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
มองหน้ากันดีไม่ปล่อยให้ลูกตกพื้นก่อนนะครับ
สิบสี่ สิบ
สิบสี่ต่อสิบครับ ภูเวียงไปเจ้าเหนือจับ ภูอากาศยกมาเจ้าเหนือเตะ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับ
สิบเอ็ด สิบสี่
ต่อสิบสี่ครับเจ้าแต้มเปิดหัวครับจะยิมลำเลียงไป เจ้าแต้มเขียวโหดครับ ลูกเล่นหลากหลายครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
แชมป์ปีที่แล้วนะครับ
สิบห้า สิบเอ็ด
สิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ เอายิมเรียงวัดไม่ข้ามนะครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม สิบสอง สิบห้า
สิบสองต่อสิบห้าครับสามแต้มครับหยอดเจ้าแต้มครับตักหลังเท้าเจ้ายิมยูไปเจ้าแต้มรับเปิดลงครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ออกไปเฉยเลยครับ
สิบสาม สิบห้า
สิบสามต่อสิบห้าครับ แต้มเปิดหัวยิมภูเวียงยกไปเจ้าแต้มลาเปิดลงเท่านั้นครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ไอโหดเหมือนโกรธใครครับ
สิบหก สิบสาม
สิบหกต่อสิบสามครับ เจ้าเหนือเปิดหัวมาภูอากาศยกไปเจ้าเหนือตีหัวโดนเกี่ยวเจ้ายิม เจ้ายิมยกหลังเท้าแต้มเตะโหดอยู่แล้วครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
โอ้ครับเจ้ายิมทันครับ ดีดหลังเท้าขึ้นมาเจ้าแต้มมาช่วยสำเร็จโทษให้ครับ
ขอบคุณครับ สิบเจ็ด สิบสาม
สิบเจ็ดต่อสิบสามครับ เจ้ายิมโยงหลังเลยเจ้าเหนือเปิดหัว ผู้ลังการยกไม้ลูกชายลุ้นโอ้โหยังไม่ลุ้นครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
หลากหลายจริงๆครับมารอบนี้ครับรอบก่อนนี่คือน้องเหนือมายังไม่หลากหลายเท่านี้ครับ รอบนี้มาตัวเบาบินสูงเหลือเกินครับ
สิบสี่สิบเจ็ด
สิบสี่สิบเจ็ดครับความภาคภูมิใจของเจ้าปู่ลังกาครับลูกชายของแก้วหัวแหวนครับ เจ้าแต้มเตะตัวเกี่ยวเจ้าแต้มเปิดหัวเจ้ายิมภูเวียงยกไปเจ้าแต้มระเบิดลงเท่านั้นเกี่ยวเองโอ้โห
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
ไม่ยอมให้ลงเลยหรือยังไงครับ
สิบแปดสิบสี่
สิบแปดต่อสิบสี่ครับ เจ้ายิมภูเวียงพยายามจะหลอยครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ได้สองแต้มจากเหลี่ยมนี้นะครับ
สิบห้าสิบแปด
สิบห้าต่อสิบแปดครับ ผู้ลังกาเสือมาแต้มเปิดหัวเจ้ายิมภูเวียงยกไปเจ้าแต้ม อัดเน็ตเจ้าเตะเรียบร้อยครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ยก แรงเกินไปครับ
สิบหกสิบแปด
สิบหกต่อสิบแปด สองแต้มครับ เจ้าแต้มเปิดหัวยิมภูเวียงยกให้ครับเจ้าแต้มเตะระเบิดลงเท่านั้นครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
เตะโหดเหมือนโกรธใครครับ
สิบเก้าสิบหก
สิบเก้าต่อสิบหกครับยิมภูเวียงเสิร์ฟครับ เดินไปเดินมาโยไปเจ้าเหนือเปิดผู้ลังกาดยกไม้ลูกชายไกลเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ดนตรีของหมอลำก็มันเหลือเกินนะครับแอดมินเริ่มขยับแข้งขยับขาแล้วครับ มือไม้ไม่อยู่กับที่แล้วนะครับ
สิบเจ็ดสิบเก้า
สิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับ ผู้ลังกาเสือมาออกครับ แมตช์พอยต์แรกของเกมเป็นของทางภูเวียงสปอร์ตครับ
ภูเวียงสปอร์ตได้แต้ม
จะพลิกแมตช์ได้ลูกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
แต้มเดียวเกมยี่สิบสิบเจ็ด
ยี่สิบสิบเจ็ดครับโอ้ไม่เอาครับ
ซุ้มบ้านวังได้แต้ม
ขอล็อกเกมดีกว่านะครับ
สิบแปดยี่สิบ
แปดต่อยี่สิบครับเจ้าเหนือเสิร์ฟโอ้โหยอมฮาราคิรีเลยครับ
เกม นักกีฬาหลังเส้นครับ ผลการแข่งขันภูเวียงสปอร์ตชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่เจ็ดของวันนี้คู่ที่สิบเก้าของรายการนะครับภูเวียงสปอร์ตเก็บชัยชนะนัดที่สองเหนือซุ้มบ้านวังไปครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับชนะสองแมตช์รวดนะครับ ก็อนาคตค่อนข้างสดใสต่อการก้าวไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในคู่ที่เจ็ดของวันนี้คู่ที่สิบเก้าของรายการนะครับขอบคุณมากๆครับผม